สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับกับกับผมผู้กองสมพานพี่น้อง พ้อกันวันที่สิบเจ็ด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประมาณห้าโมงครึ่งพี่น้อง ที่ที่สมพานฟาร์มกบปนนราศี ตำบลขอไร่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม มหาสารคามนะครับ ตอนเย็นๆพี่น้องเอาอาหารให้ก็กบกินพี่น้องกบพ่อแม่พันธุ์ อากาศมันร้อนไหมพี่น้องสองสามมือมันร้อนขนาดเลยฝนตกอีกต่างหากมองอื่นนะครับ เศร้าเขาง่ายเลยพี่น้องห้องแอบแอบเลยเห็นมัน อืมแต่ว่าอยู่ข้างบนเอาไห้เอาไห้ว่ากินเงี้ยได้อันนี้กินเงี้ยหมดเลยสองสามโลพุ่นนะ สามบ่อ ถึงบ่อบ่อบ่อละโลเสียดๆนะครับ เนี่ย แต่เขากิโลหนึ่งกินหมดเด้บ่อซ้ำนี่นะครับมันเขาง่ายอันนี้มันออกง่ายนะ เบิ่งเด้อพอที่ห้องเบิ่งเด้อพอที่ห้องน้ำจมเจ้าผู้ เอฟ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  เอฟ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  บ่พี่น้องห้องนะ เอฟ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  ที่แรกผมพอไว้วันมูนี่ผมพอวันที่สิบหก สิบหกกุมภา หกหาเลยพี่น้อง มันมันเพื่อเริ่มห้องเลย เห็นไหมพี่น้อง พอสิบหกกุมภาหกหาครับ ออกไข่นะครับบ้านไข่สิบหกกุมภาหกหา เดี๋ยวนี้จะเข้าเดือนพอดีพี่น้อง ใส่งานได้เลยนี่ แต่เป็นฤดูร้อนจริงฤดูฝนจริงนะครับแต่ว่ามัน มันเริ่มสิไข่แล้วคือดีมีไข่ในท้องมันละ <coughs> นี่เพราะเขาเขาง่ายอยู่กำลังอ้วนพี่น้องให้กินหน่อยก็อ้วนนะครับ กำลังอ้วนเห็นปะ อ้วนตึงอ้วนตึงแต่ละตัวนั่นแต่ผมจับให้เบิ่งได้ พูดอ่ะอ้วนบ่พี่น้องว่า อ้วนง่ายเลยพูดอ่ะ อ้วนหน่อยเลยพูด มันมากัดกันมันมากัดมันวันให้อาหารมันนะครับ มันหิว กินอาหารไม่อิ่มนะครับ ผมว่าถ้าเลี้ยงเขานะครับตอนนี้ มันมกรากัน ประมาณให้มันให้มันโอกาสดีๆก็นี่กันมกรานี่แหละเลี้ยงมัน ข้าวเดียวนะครับไงเลย เต็มท้องเลยนะครับ นี่ อายุเก้าเดือนอันนี้ตัวตัวนี้ตัวเมียหลายกว่ามันมันตัวผู้นี่ตัวผู้มันหลายหลาย บ่มีตัวผู้พี่น้องบ่ใหญ่ จับเบิ่งแล้วมีแต่ตัวผู้ไหมพี่น้องคนน่ะอากลากอยู่ เพิ่นว่ากบคุมผ้ามีนะมันสิมันสิมีตัวตัวตัวเมียพะนะ ของผมมีแต่ตัวผู้มันจังไดบ่เนี่ยนี่มันชุดแรกโพดเลยบ่ ชุดแรกแรกคักๆเลยนี่มีแต่ตัวผู้พี่น้องคนน่ะ คนน่ะเห็นบ่คนน่ะเอเล่อยู่นะครับ แต่ตัวเมียก็มีอยู่พุ่นก็มีบ่พุ่นก็มีหรอกว่ามันบ่หลายครับ นี่ พาพี่น้องมาเบิ่ง เบิ่งแก่ โดนบ่ได้พ้อกันนะโดนน่ะจักแต่วันที่เท่าไหร่วันที่หนึ่งพุ่นตัวบ่แม่นติ ได้สิบกว่ามื้อละสิบหกสิบเจ็ดมื้อแล้วพอกันนะครับ ผมก็สิมาทำคลิปนะครับ เปีย มันจะผูอ้อยต้อยเลยพี่น้อง ที่บักลากนะครับ กินเงี้ยดีดีเอาให้กิโลหนึ่งเคียงดินได้นะครับเนี่ย หน้าหนาวจังไดฝนตก แดดก็ร้อนนะครับ ว่า ทำปิดเลย ตัวผู้บ่เอิดพี่น้องอยู่นี่ พอดีกันครับตัวเมียนะผมว่า ว่ามันสิมีแต่ตัวเมียที่แรกว่าจะไปหาซื้อตัวผู้อยู่ พอได้มีแต่ตัวผู้ตัวผู้อาจสิหลายกว่าผมไหมผมว่านะครับ คนเขาเขาให้อาหารเขาหิวเขาเงี้ยกินยาวท่านอิ่ม ครับให้กินซ้ำนี่ล่ะกินหลายว่าได้อ้วนนะครับ อืม นี่ตัวงามพี่น้องตัวผู้ ลงตัวเมียอีกกันนะ คอยๆเบิ้งพี่น้อง อย่า ชุด ชุดแรก ปีนี้กันใครมาปุ๊บผมเดี๋ยวไว้อีกที่เก่า ค่อยคือปีนี้แหละมันค่อยมันค่อยงามมันก็เป็นไข่ดีนะครับ คนน่ะ อันนี้ตัวเมียนี่ส่วนมากตัวเมียนี่เต็มเลย พอผมคัดตัวน้อยไว้พุ่นตัวใหญ่ไว้พี่นะพี่น้องมันก็ได้เป็นตัวเมียเครื่องตัวผู้เครื่องหนึ่งนะครับ สวยงามพี่น้อง ตัดคนนี่เก่งขนาดกึบเลยนี่ เลียดหงยาวนี่คมคม นะครับ เขียวคมคมเลยพี่น้องกัดเลียดยามเลย นี่กำลังอ้วนพี่น้องกำลังอ้วน นะเป็นไงวะพี่น้องว่า เก้าเดือนอ้วนเลย ให้กินอาหารหน่อยๆก็อ้วนเพราะนั้นกำลังโอ้คู่นดคุณขึ้นมันเริ่มสิไข่ได้เริ่มสิมีไข่ หลังเขาที่เป็นหลังที่เป็นขีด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 นะพี่น้องเห็นป่ะ เบิ่งนะเออโอ้ โหกัดกลับเลย นี่เบิ่งนี่หลังเขาจะเป็นขีดขีดนะพี่น้อง เห็นไหมครับเป็นขีดขีด เห็นไหมพี่ เนี่ย คู่ขนดขึ้นอย่างน้อยคู่แง่เก่าได้พี่น้อง ซ้ำนี่พอดีตัวเมียนี่มันสิงามนะครับบอกลูกดีแข็งแรงนะครับ แง่ไรก็บ่ไหวนะครับอ้วนนะครับ เนี่ย กำลังคู่ขนดขึ้นขึ้นเดี๋ยวบางไกลๆมันคู่ชัดอันนี้จับมาบ่ชัดปานใดนะครับ เขานั่งอยู่จึงชัดนะครับ ที่ตัวงาม เอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องพอกันนิดๆน้อยๆ พอหอมปากหอมคอเด้อพอกันไม่คลิปหน้าพี่น้อง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีครับ